สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด นายชัยพลเจอเซอร์ไพรส์แฟนคลับ เอารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาให้ลองขับถึงหน้าบ้าน ยืนยันคันนี้เป็นของลุงแน่ๆ ป้าแตนเผย รถสวยขับนิ่ม แต่อาจจะไม่เหมาะ เพราะที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้ว ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ภรรยาของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ได้มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอในช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ทาง YouTube โดยคลิปดังกล่าว พูดถึงความรู้สึก หลังมีแฟนคลับนำรถยนต์หรู บี เอ็ม ดับเบิลยู สีน้ำเงิน มาให้ลุงทดลองขับ นางสมพรกล่าวว่า รถที่แฟนคลับนำมาให้นายชัยพลขับ มีความหมายเป็นในว่าจะนำมามอบให้ ซึ่งรถก็สวยและขับนิ่ม แต่อะไรที่มันดีมาก มากพอ มาอยู่กับพวกตนแล้ว ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ มันก็จะดูไม่มีราคา เพราะพวกตนเป็นชาวสวน ชาวบ้าน รู้สึกไม่เหมาะสม ที่มีอยู่ก็เพียงพอ ส่วนภาพบรรยากาศที่นายชัยพลขับรถ ก็มีบรรดาแฟนคลับ นั่งตามไปถ่ายคลิปวิดีโอ และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หลังขับกลับมาถึงบ้าน ก็มีแฟนคลับคนอื่นๆ มารอถ่ายรูปอยู่เต็มหน้าบ้าน ซึ่งคนที่นำมาให้ก็ยืนยันว่า คันนี้เป็นรถของลุงพลแน่ๆ โดยจะมีการไปเจรจา และนำมามอบให้อย่างเป็นทางการต่อไป ด้านคดีความของน้องชมพู่ ล่าสุด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน เตรียมส่งให้อัยการ โดยต้องใช้เวลาในการพิจารณาสำนวนพอสมควร เนื่องจากมีเอกสารและรายละเอียดเยอะ โดยนายไชย์พลวิภาหรือลุงพลถูกออกหมายจับในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภาคสี่ ก็ได้นำหมายศาลเข้าตรวจค้น ที่บ้านพัก ในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเก็บหลักฐาน โดยมีการยึดโทรศัพท์มือถือสองเครื่องเพื่อนำไปตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์ย้อนหลัง ตั้งแต่ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า เจ้าของรถยี่ห้อ รถ บี เอ็ม เอ็กซ์ กล้าเอามาเล่นเนาะ คิดว่าคุ้มแล้วเหรอ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เคยดูคลิปเมียฝรั่งสวีเดน เขาโทรให้หน่วยงานมาลากซากรถ เอาไปฟรีๆ มันเกะกะที่เขา จริงค่ะ มันจะมีวัน แบบโละของอะไร ที่เราไม่เอา ก็จะเอาของต่างๆมาตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็จะมีรถคันใหญ่ๆมาขนให้แต่ละบ้าน ก่อนที่รถจะมาขน เขาจะมีเวลาให้เพื่อน ให้เพื่อนบ้าน เดินมาดูใครสนใจอยากได้ อยากได้หยิบเอาได้ เราได้จักรยานและโต๊ะไม้โชว์มาดูใหม่เอี่ยมมาก จริงค่ะ ที่เมลเบิร์นจะมาเก็บปีละหนึ่งครั้ง ตัวถังรถใหม่ๆ ถ้าเป็นบ้านเรา คงจะซื้อไปซ่อมขายหรือใช้กัน ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเป็นบ้านเรา ไม่เหลือให้แม้แต่ รถมาขนมีแต่ของดีๆทั้งนั้น เวลาเดินดูของแล้วคิดถึงบ้านเราเลย เราก็เอาเก้าอี้เป็นชุดเครื่องดูดฝุ่นเก่าแต่ใช้งานได้ดี ของเล่นลูกชาย รถจักรยานของเขา มันเล็กเขาโตแล้ว มาไว้หน้าบ้าน ก็มีเพื่อนบ้าน มาเดินดูและเอาไป บี เอ็ม ดับเบิลยู เก่าๆราคาถูกกว่ารถญี่ปุ่น อีโคคาร์ป้ายแดงอีกนะ ขำว่ะ ให้อีฉันฟรีๆอีฉันยังไม่เอาเลย เพราะอีฉันไม่มีเงินซ่อม ไม่มีเงินเติมน้ำมัน อีอี พวกเปรตเดินดิน มันมาหลอกขายของ มันไม่ได้ให้หรอก เอามาล่อ ถ้าทำยอดถึง การตลาด เอฟ ซี ทิปหรือเปล่า เงินตัวเองอ่ะ เปล่าเนี่ย สงสัยนะเนี่ย มีใครคิดแบบเราป่ะ เอฟ ซี ทิปไงล่ะ เจ้าของรถหิวแสง สร้างกระแส สร้างเงื่อนไข ไม่ได้ให้ฟรีๆค่ะ จนพวกยูทูบเบอร์ต้องออกมาเบรก ส่วนอีเธอก็ออกมาพูดให้ดูดีค่ะว่า ไม่เหมาะกับเรา นางเอกนางเอก อาปากก็เห็นไส้อ่อนพวกมึงแล้ว ไม่ได้เห็นลิ้นไก่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า